สวัสดีครับผมก็พบกับเราไทโออีกแล้วนะฮะก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้อ่า M SHOT RISER ของ Kamen Rider Vulcan ที่ใช้แปลงร่างนะฮะก็วันนี้เราจะไม่ได้เน้นตัว Kamen Rider Vulcan นะฮะที่เป็น Key Wolf นะฮะเราจะมาเน้นตัวนี้ฮะ อ่า อ่าคีย์ของ Kamen Rider Valkyrie นะฮะที่เป็น Ability Dash นะครับผม แม่เสียงมอเตอร์ไซค์ <laughs> ขออภัยด้วยฮะ โอเควันนี้เราจะมารีวิวตัวเจ้าตัวคีย์นี้เป็นหลักนะฮะแสงอาจจะมืดนิดหน่อยนะเพราะผมทำแสงเอาข้างๆ ก็วันนี้เราจะได้มีแค่ตัวอ่า M SHOT RISER ตัวเดียวนะฮะเราจะมีนี่ด้วย อ่าตัวนี้นะฮะเป็นอ่ากระเป๋าปืนคล้ายๆปืนลูกซองนะฮะอ่า อ่าเขาเรียกอะไร shotgun นะฮะ shotgun เมื่อกี้เป็น M SHOT RISER อันนี้เป็น shotgun ฮะเป็นกระเป๋าปืนเขาเรียกคล้ายๆปืนลูกซองนะฮะเอาไว้เล่นกับคีย์ฮะปกก็ไม่ใช่ Valkyrie เหมือนเดิมแต่เราจะมาอวย Valkyrie นะครับวันนี้ แล้วก็สุดท้ายนะฮะจะเป็นตัวนี้ฮะ อ่าคีย์ Lightning Hornet นะครับผมของตัว Kamen Rider Valkyrie หรือว่าคุณอิเกตะเด็กเส้นของช่องเรานะครับผม โอเคไม่พูดมากทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวเจ้าตัวเข็มขัดกันก่อนนะครับไป โอเคครับนี่เป็นหน้ากล่องของตัวอ่าเจ้า M SHOT RISER นะฮะด้านข้างก็จะเป็นตัวอ่าตัววอลเขาเรียก Vulcan นะฮะด้านข้างก็จะเป็นเห็นไหมจะเป็นของ Master Vulcan นะฮะ ขออภัยด้วยฮะกล้องมันไม่สูงมากแล้วก็ข้างหลังจะเป็นอ่า คู่มือและวิธีการเล่นนะฮะของตัว Kamen Rider Vulcan การคีย์ออกแล้วก็เสียบใส่ปืนแล้วก็ยิงถ้าเสียบเข็มขัดจะเป็นถ้าไม่ตายเหมือน Rider Kick ฮะแล้วก็จะเล่นกับตัว อ่า Rushing Cheetah นะครับหรือ Kamen Rider Valkyrie นะฮะตัว Vulcan สามารถเล่นกับอ่า Zero One Driver ได้นะแต่เราไม่น่าจะเล่นหรอกเดี๋ยวผมมาแกะก่อน ผมได้ของมือสองมานะฮะเพราะว่ามือหนึ่งผมไม่ค่อยได้แวะเวียนไปเจอในเพจ Facebook เป็นของมือสองก็เลย สอยมา โอเคเปิดมาปุ๊บก็จะเจอกล่องแบบนี้นะครับผม ก็ เปิดฝากล่องก็จะเจอตัวอ่า M SHOT RISER นะครับผม แล้วก็ Key Wolf อ่าฝาครอบหลัง อันนี้เอา M SHOT RISER ก่อน M SHOT RISER อันนี้เป็นตัว อ่าเข็มขัด แล้วก็อันนี้เป็นหัวเข็มขัด เนาะถ้าเรียกถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วย อาจจะไม่เรียกชื่อเป็นทางการแบบในซีรีส์ซะหน่อย โอเค คีย์วูฟบอกเลยว่าเราไม่ใช้เพราะนั้นเอาออกไปเลยออกไปจากช่องเราไปเลย <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาแกะเจ้าตัว อันนี้เป็นเขาเรียกสายรัดข้างหลังผมขออนุญาตไม่แกะนะฮะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ที่เป็นสายครอบเจ้าตัวหัวเข็มขัดผมขออนุญาตไม่แกะนะฮะ นับเป็นรีวิวไหมเนี่ยก็จะมีที่ตัวนี้ที่ผมจะแกะนั่นก็คืออ่าหัวเข็มขัดของเจ้าหัวหัวเข็มขัดไว้เก็บปืนนะฮะ เวลาใส่ก็จะร้อยสายตัวเมื่อกี้ใส่เข้าด้านเนี้ย ใส่เข้าเจ้าตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวเข็มขัดแล้วแต่ว่าผมจะไม่ร้อยนะ แล้วก็ตัวนี้ฮะ M SHOT RISER นะฮะแกะถุงออกก่อน นี่ฮะ M SHOT RISER ฮะ สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ อ่า สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ อ่า ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่ถ่าน โอเค เดี๋ยวเราใส่ถ่านกันก่อนนะ ปึ๊บ หาตรงนี้ฮะ หาอะไรมาแทงนะฮะ ก็จะเสียบ ก็จะใส่ถ่านได้ฮะ อ่า รู้สึกใส่ถ่านสองก้อน โอเค ถ่านสองก้อนนะฮะ ถ่านยี่สิบบาท ตาชงตาช่างอะไรก็หาใส่นะฮะ สองก้อนนะแล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะฮะ อ่า SHOT RISER แล้วก็ปิดฝาปิดฝาถ่านนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้ดู อืม ไฟสว่างไสวกันเลยทีเดียว โอเคฮะ เดี๋ยวลองอ่าเสียบเข้ากับตัวหัวเข็มขัดดูนะฮะ เวลาเสียบนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีแกนล็อกของมันนะฮะ ผมขอเปิดก่อน โอเค เวลาใส่ก็ฮะ สไลด์เสียบเข้าไปได้เลย อ่า ก็จะมีเสียง กดยิงตรงนี้ได้ฮะ อ่า ถอดออกจากหัวเข็มขัด มา ก็จะมีเสียง ก็ยิงปืน อ่า ลูกเล่นก็จะประมาณนี้นะฮะ คร่าวๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปเอา Key Valkyrie ก่อน นี่ก็จะเป็น Key Valkyrie นะฮะ ผมก็ ถอดออกมาจากตัวที่เขาเรียกว่ากระเป๋าสะพายข้างๆเข็มขัดที่คาดว่าคีย์นะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ แกะที่ขั้นฐานออก อ่า ก็กดสวิตช์ตรงนี้ อ่า ability dash นะฮะ เวลาเล่นฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบ อ่า แปลงร่างโดยเสียบกับหัวเข็มขัดก่อนนะ ก่อนจะถอดนะ อ่า เหมือนเดิมฮะ ใส่ปืนเข้าไปตรงนี้ อ่า ก็จะได้แบบนี้ โฟกัสไม่กล้อง โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลย อืม อ่า นี่ก็จะเป็นเสียงแปลงร่างของ Kamen Rider Valkyrie ของเรานะครับผม โอเค มาอะไรลองก่อน <laughs> รีวิวงบน้อยเหลือเกิน โอเค อ่ะ ลองกดปุ่มยิงปืน ก็จะเป็นเสียงยิงปืนฮะ ไม่มีอะไรเลยครับผม อ้าว มีเสียงซูเปอร์ด้วยเหรอ <laughs> ว้าว หน้าแตกเลยฮะ <laughs> โอเคฮะ ต่อไปจะลองกดใช้ท่าไม้ตายนะฮะ ตัวท่าไม้ตายฮะ กดง่ายๆฮะ ตรงปุ่มคีย์ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีให้กดนะฮะ พอกดไปปุ๊บ มันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ พอได้จังหวะฮะ ก็กดปุ่มนี้ อ่า เห็นไหมฮะ อ่ะ ต่อไปเราจะลองเล่นลูกเล่นแบบว่าถอดออกจากหัวเข็มขัดดูนะครับ โอเค ขออนุญาตถอด อืม ยิงปืน โอเคครับ ต่อไปนะฮะ ใช้ท่าไม้ตายนะฮะ เหมือนเดิมฮะ กดปุ่มนี้ อ่า แล้วก็ยิง โอเคฮะ ลูกเล่นก็จะประมาณนี้นะฮะ อืม ต่อไปฮะ วิธีการเอาคีย์ออกนะฮะ เรากดปุ่มนี้นะฮะ จะติดกับหัวเข็มขัดหรือไม่ติดก็ได้นะ กดที่ปุ่มนี้นะฮะ แล้วก็สามารถดึงคีย์ออกได้เลย อ่า โอเค อ่ะ ขออนุญาตเก็บ ปึ๊บ เห็นไหม เห็นแหละ โอเค ต่อไปนะฮะผมก็จะเป็นคีย์ตัวนี้นะฮะ อ่า Lightning Hornet นะครับผม อ่า ก็แกะมาละ เปิดฝากล่องปุ๊บ ก็จะเจอ อ่า คีย์ Lightning Hornet ที่ห่อบับเบิ้ลไว้นะฮะ ก็แกะออกเลย อืม ก็เอาตัวคีย์ออกมา ขออนุญาต แกะที่ขั้นฐานออก ก็นี่เป็นตัวคีย์ของอ่า Lightning Hornet นะฮะอ่าลองกดฟังเสียงดูนะ Thunder นะฮะสายฟ้า Hornet Ability อ่าลองมาเทียบกับตัวคีย์หลักของตัว Kamen Rider Valkyrie นะฮะ ก็จะว่าตัวนี้เป็นสีเหลือง ตัวนี้เป็นสีส้มนะฮะ ทรงก็คล้ายๆกัน เปิดมาปุ๊บ อ่า เห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเป็นของตัวชีต้า ตัวนี้เป็นตัว ตัวแตนตัวต่อมั้ง ผมก็เรียกไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะ แต่ว่านางเอก แต่ว่าคนแสดงน่ารักนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยกับตัว Key Lightning Hornet นะฮะ อืม อุ้ย โอเค เริ่มกันเลยนะครับ อ่า เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองกดปุ่มยิงปืนอีกสักครั้งนะฮะ โอเค เป็นทำให้ตายนะฮะ เหมือนเดิมฮะ กดปุ่มข้างบน อืม อันนี้ก็จะเป็นเสียงคร่าวๆของตัว Lightning Hornet นะครับผม คราวนี้ผมลองถอดนะ พยายาม โอเค กดยิง พอกดยิงปุ๊บจะไม่มีเสียงระเบิดเหมือนตอนที่ใส่หัวเข็มขัดไว้นะฮะ ถ้าไม่ตายปุ่มนี้ อืม ประมาณนี้ ไม่มีอะไรแล้ว เอาออกเหมือนเดิมนะฮะ กดปุ่มนี้นะฮะ แล้วก็ดึงคีย์ออกได้เลย อ่า เรียบร้อย โอเคฮะ ตัวปืนลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อืม ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผม ขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่ง ชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว กันช็อตนะครับผม อ่า นี่ก็เป็นด้านข้างกล่อง นี่เป็นซีโร่วันกับกระเป๋า อ่า นี่เป็นตัวปืน แล้วก็ข้างหลังจะเป็นลูกเล่นนะฮะ แกะทางไหน ผมเคยแกะไว้แล้ว นี่เป็นมือหนึ่งนะ ผมซื้อมาจากห้างตอนมันเซลล์ฮะ ไปเจอพอดีก็เลยรีบสอย <laughs> รีบร้อน สอยเลย กลัวเลย ก็เหมือนเดิมฮะ ก็จะเจอกล่องฮะ เปิดกล่องออกมาปุ๊บ ก็จะเจอตัว อ่า กันช็อตที่อยู่ในถุงนะฮะ ง่ายๆฮะ ตัวนี้ เอาออกจากถุงก่อน โอเค ขออนุญาตวาง อ่ะ ตัวนี้แค่เป็นตัวปืนกระเป๋านะฮะ สวิตช์กดเปิดอะไรตรงนี้ฮะ อ่า เวลาจะใส่ถ่านนะฮะ ถ่านจะใส่ตรงนี้นะฮะ ก็ต้องเปิดตัว กระเป๋าก่อน อ่า เปิดมาประมาณนี้ปุ๊บ แล้วก็ เหมือนเดิมฮะ หาอะไรจิ้ม ตรงนี้ อ่า อย่างนี้ปุ๊บ โอ้ย แล้วก็เอาถ่าน ยืดเอาใจจะขาด <laughs> ใส่เข้าไปฮะ สองก้อนฮะ มา ก้อนหนึ่ง แล้วก็ปิดตัว ฝาถ่าน แล้วก็พับเก็บดีๆ สวิตช์ก็เปิดตรงนี้นะฮะ Attack Shotgun นะฮะผม ไม่มีไฟนะฮะ รู้สึกว่าจะไม่มีไฟนะ อ่ะ ลองดูด้านหน้าดูนะ ตรงไหนสวิตช์ โอเค Attack Shotgun นะครับผม อ่า ก็จะเห็นได้ว่าขนาดมัน ก็ค่อนข้างพอเท่ากับปืนเลยนะฮะ กับตัว M SHOT RISER นะฮะผม โอเค ลูกเล่นของตัวนี้นะฮะ ง่ายๆเลยครับผม ไฟ ปึ๊บ โอเค ลูกเล่นนะฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นปืนกลโดยการเอามือนะฮะ กดตรงฟ้าๆดีนะฮะ ปั๊บ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บตรงนี้ฮะ หมุนมัน อ่า มันก็จะเป็นปืนจับแบบนี้ อ่า เอาใหม่นะ ปั๊บ เอาเป็นโหมดชาร์จซะงั้น เอาใหม่ อ่าเป็นแบบนี้นะฮะ เวลาเปิดก็กดตรงนี้ แล้วก็หมุนตรงนี้ อ่าก็จะเป็นแบบนี้เลย ทรงคล้ายๆปืนลูกซองตรงนี้ชักได้ แต่ไม่เกิดประโยชน์อะไรฮะ ไม่มีทรงไม่มีเสียงอะไรเลย ลูกเล่นก็จะกดตรงนี้ยิง ง่ายๆ ไปอะเวลาใช้ท่าไม้ตาย ถ้าในซีรีส์ก็จะพับอย่างนี้ แล้วก็กดตรงนี้ ชาร์จว่า ประมาณนี้ฮะลูกเล่น อ่า ชาร์จใหม่ อ่ะ ลองชาร์จสองครั้งดู ก็ไม่มีผลอะไรฮะ อ่ะ ต่อไปนะ ผมจะลองเล่นกับตัวคีย์ อ่า Dash ดูนะฮะ กับ Lightning Hornet ดูนะฮะ อ่ะ เราเริ่มจากคีย์หลักก่อนนะ คีย์สีส้มนะฮะ วิธีการใส่คีย์นะฮะ ก็ ตรงนี้นะฮะ ที่ใส่คีย์ฮะ ก็เสียบเข้าไป เสียงเท่มาก กดยิง สักรอบนะ อืม ต่อไปมันทำไม่ตาย อีกสักรอบ
Rushing Cannon Shot!
อืมก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็พับเก็บ แล้วก็ตรงนี้นะฮะกด ดันดันมันขึ้นนิดนึงแล้วก็ถอดคีย์ อ่าก็จะเรียบร้อยนะฮะ คีย์สีส้มเสียงก็ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปจะเป็นคีย์ตัวอ่า Lightning Hornet นะฮะมาเข้าโหมดปืนก่อน อืมเข้าโหมดปืนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เสร็จปุ๊บ ตัวคีย์นะฮะเสียบเข้าไป
Progrise key confirmed. Ready to utilize. Hornet's ability.
วางได้ไหม
Lightning Cannon Shot!
อีกสักรอบ
Lightning Cannon Shot!
อืม อ่ะทำให้ตายดูนะฮะพับตรงนี้
Charge rise! Full charge! Lightning Cannon Buster!
อีกสักรอบ เสียงมอเตอร์ไซค์นะ มาเป็นจังหวะจริงเสียงมอเตอร์ไซค์ อ่าเสียงแล้วลูกเล่นก็จะประมาณนี้ครับตัวปืนไม่มีอะไรมาก อ่ะดันตรงนี้ ก็ดึงคีย์ออกได้ตรงนี้ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะฮะก็น่าจะพอเข้าใจกับลูกเล่นของตัว อ่า shotgun นะฮะกับอ่าตัว Aim Shot Riser นะฮะก็จะเห็นได้ว่าลูกเล่นมันเป็นประมาณไหนเนาะอ่าเห็นไหม เก็บเรียบร้อยฮะซีรีส์ของคุณอิเกตะฮะถ้าคุณอิเกตะเห็นก็กดถูกใจให้ด้วยนะฮะผมเป็น เอฟ ซี คุณนะฮะ ยิง เนี่ย มีปืนหนึ่งปืน มีปืนอีกหนึ่งปืน double ปืน <laughs> ไม่ใช่ละยันอาจารย์แดง โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมาก ก็จะเห็นรีวิวคร่าวๆแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมาถึงขนาดนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ